สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ตอนเช้าในมื้อนี้น้องผางกับแม่มาดก็ได้พาพวกย่าๆไปเที่ยวอยู่สปป.ลาว ตอนนี้เราก็มาเฮ็ดบัตรผ่านแดน บัตรชั่วคราวอยู่ นี่มากับไอ้มาดไอ้มาดก็อุ้มลูก
สวัสดีครับ พามาเฮ็ดบัตรผ่านแดนอยู่
แม่นอยู่
ที่ว่าการอำเภอเมืองหนองคายนะครับ
แม่นผมเฮ็ดตรงนี้
ค่าบริการ30 บาทนะครับพี่น้องมาเฮ็ดที่นี่
เราก็เคยมาเทื่อนึงก็แต่ปีกายปี
30 บาท ไม่ไกล
ก่อนพู้นเนาะก็เลยบ่ได้ค่อยจื่อทางคัก
พาดประมาณจะคนมือนี่
มา
สองคันเด้อพี่น้อง
สาม สี่หกแปด 10 10 11 คน <laughs> มา11 คน มากับแม่เขียว
เด้อพี่น้องไปเที่ยว
พร้อมคำไปเที่ยวต่างประเทศไหม
พร้อมไป
ฮะครับ
สว่าพร้อมหรือยัง
สวัสดีพร้อมหรือยังสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีก่อน ค่ะ
มาอีหยังวะ ความมือ
หมักอีหยังนี่
ต้นมันนี่
เอาดอกคือดอกกระโดนเลยเนาะ
ดอกอีหยัง
มันกินได้บ่
ฮะ
จักแล้วหมากยังล่ะ
ดอกอีหยัง
ลอง search ก่อน
มันนี่มันรวยลงมานี่
เขาบอกว่า search แล้วถ่ายรูปไป
ดิ
Google
ตัวหน่วยล้นกับ
นี่หน่วยมันหล่น
ป้าดเถอะไอ้แม่นคือท่านสมัยแต่ว่า
กันกินได้เขากินแล้วคือบักเดือเนาะ
อ๋อในมันจะคือหมกข้าวนี่
เออ
อันนี้
ลูกปืนได้หมากสาระครับ
ยายเขียว ท่านมาทีอสม
หมากสาระ
<laughs> ออกสมว่า
อสมนี่อยู่ใส่กับต้องทำเด้
เอาสังว่าดีดิ
ป้าดแม่น
เออเบื่ออสม
เทน้ำขังบ่เมียงครับหมากสาระ
สาระสาระมันบ่ เออบักสาระบ่เป็นสาระ
ป้าป้าป้า วันนี้เดียนเราขึ้นรถแล้วเราด้านใดดันอยู่ เรากินหวัดเหล้าแล้วเราไม่ได้ไป2 เดือนแล้วไป
ก็หรอก เดี๋ยวให้ไอถอยออกก่อนค่อยขึ้นมันแคบก่อน
ไป
เดี๋ยวให้ป้าดาถอยออกก่อนมันแคบ
ที่ได้ไปไทยกับซาที่พูดละสองแผ่นนี่ไทยยี่หนาด้านนี้เลย ยี่หนาด้านนี้น้ำอยู่
ถอย รถ
น้องมาห่อนบ่
ก็มากันสองคันเลย คันนั้นก็เต็มคันนี้ก็เต็ม ไป
โยนมันเข้าไปเลย
ไป
โอ้ยมวนพี่น้องมื้อนี้
เต็มอันยัด
ผมก็ไทยลาว บางแม่นกันมาเขาสิไปหาผู้สาวว่าบ่พวกบางแม่นก็ได้
แม่น บอกเกาหลี
เกาหลี อันที่ยิบก็กลับเกาหลีแล้ว
มากันอยู่11คนเนาะ
มีคนที่แรกว่ายาโจสิมานำมันติดธุระนะครับพี่น้องเลยบ่ได้มา
แม่น เลยบ่ได้มานำ
ไป ออกข้างนี้บ่
ไปบอกเลย
เอาอะไรที่เรา
มันมีทางสองเลนมันปะ
เออแม่น
เออมีสองเลนอยู่ได้อยู่
ข้าก็สิเดินทาง ไปด่านพรมแดนนะพี่น้อง
แม่น
ด่านพรมแดนจังหวัดหนองคาย ฝากด้วยพี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้เด้อครับ น้ำท่วมเขาครับพี่น้องตอนนี้ <laughs> เมื่อเช้าผมไปเบิ่งก็ยังท่วมอยู่ฝนตกซ้ำอีก
น่าจะสั่งเมื่อวานนี่เนาะ
แม่น มันออกไปเบิ่ง หาผู้แดนกัน ต้องออก
ไม่มีรถ
ไป
ค่อยๆก็ได้ยันปูนั่นเนาะ ตาม
ยังไงก็ว่า ม่วนบ่
ฉันว่า
ไปครับไปพ้อกันอยู่หน้าด่านครับ
อยู่ด่าน
ตอนนี้เราก็เตรียมเอกสารนะครับ
เอาไม่เรียน
เรียนเออ
ไทยเอกสารแบ่งกัน
เขียว
คนละ3แผ่นนะครับเพื่อ
เอาเฮ้ย
ตามแดน
เบิดแล้วเอาคนก็ให้ผู้ละแผ่น ผู้ละสองส่วน เอาคนให้ผู้ละแผ่นเพราะว่านเก่ามันแผ่นเดียว
ยังละแผ่นไง
ผู้ชายอันละแผ่นสันบอก
แล้วก็ยืนในเพื่อนเลย
สามแผ่นบ่ร่วมกัน
ว่าบ่
น่าเออน่า นี่2แผ่นแล้วเนาะ
ว่าบ่พี่แผ่นกับอันเก่าสันบอก
แม่น
สองแผ่นกับ
แม่น
แม่นเพราะว่าขามลาวขามไทย
แม่นแม่นสิ
ไปพอเนียนบ่สองแผ่น
แม่นมัน
คือเป็นบ่
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
สองแผ่นก็แปลว่าผู้ละแผ่น
แม่น
ไปเป็นเจ้าบาทเลย
จักว่าเป็นหยังดอก12 บาทนึงไป
ไป
เอาไปแล้ว
ไป พาสปอร์ตเออ
32 บาท
ไปโมแมนทั้งเบิดนี่12 บาทนึงโอ้ก็เลยว่าเป็นหยังดอก
ไปไป มัน <laughs> ก็ยิงงงไงยังไงครับพี่น้องมันมาหลายคนมุดอุ้ยปุ้ยโอ้บุดา ไปอาจจะอุ้มลูกให้
ให้ลูกให้ลูกเนี่ย
เอาสิไป
ฮะ
สแปมนะครับพี่น้องคนหลายหลายเอา
ไปเรียนแถวด้วยคนหลาย
ไปเที่ยว
แล้วก็บ่ไกลดอกว่า
ขึ้นรถไปเที่ยวต่างประเทศตัว
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไกลดอก
ฮะ ได้ก่อนแม่น
นี่หันบอกขึ้นเห็นบอก
โอ้
ยืนเอาข้างไหน
ยืนเอา บ่ไกลดอก โลเดียวนี่ละ
เออกิโลนึง
ไปครับ ขึ้นรถ ตอนนี้ฮอด ประเทศสปป.ลาวแล้วนะครับพี่น้อง แต่ผมมาสิเขียนบัตรผ่านแดนนะครับ บัตรผ่านแดน ก็จะเข้าไปเอ้าจ้าว่าซั่นฟัง
จ้า
ไป บ่ข่อยพวกเจ้าบ่ได้เขียนดอกมีแต่ข่อยแม่นไปกับไอ้แม่น สองคน
จ้า
บ่เมียได้เขียนบ่นี่
บ่ได้เขียนดังขาเลย
มีแต่ไอ้
ไปกับไอ้แม่น
ได้เขียนบ่
เขียน เอาปากกามาเขียน
ตอนนี้เราก็ข้ามมาฮอดลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พากันขึ้น รถเมล์ ตลาดเช้าบ่
แม่นตลาดเช้า
มานั่งเลย
เข้าไป ตอนนี้เราขี่รถเมล์มาฮอด ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์แล้วนะครับ เราก็สิไปลงอยู่ที่ตลาดเช้านะครับ ใกล้ถึงตลาดเช้าแล้วผู้โดยสารก็เริ่มขึ้นรถแล้วนะครับพี่น้อง ซันว่าก็นอน ซันว่ากับน้องผางเอาลูกนอน
ร้านน้อง
เพราะว่ามื้อเช้านี่ตื่นแต่เช้านะครับ ค่าโดยสารก็ จาก ท่าด่านนะครับมาตลาดเช้าก็ อยู่ที่คนละ30 บาทนะครับ ถ้าจ่ายเป็นเงินกีบก็ 18,000นะครับ ผู้ใดมีเงินกีบให้แนะนำจ่ายเป็นเงินกีบนะครับ สิประหยัด ลงไปอีกนะครับ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ก่อน ลูกตากแดดแล้ว
ลูกตาแทนแล้วตั้งนะ นี่ครับ วันนี้มาเที่ยวลาว มาเที่ยวฝั่งซ้าย ในเมืองครับ อยู่ไส มา ไปแล้วครับ ในเมืองนะครับเนี่ย สิพากันไปเปิดเน็ตครับ เปิดซิมอ๋อนี่เด้
เอา
นี่เด้ชาเขียวอีหยังนี่เด้ เออ
เอาห้องแอร์ก่อน
ไปของแอร์กัน
มันเวลาเด้อ
อยู่ข้างหลัง
เราเมียนอยู่ที่กล้อง
เราต้องไปเอาซิมใส่ไหมมาที่นี่
แม่นไปเปลี่ยนซิมก่อน
โอ้
ซิมแล้วก็เติมเงิน
แล้วค่อยว่ากัน
App Store เราคือจำ password เราไว้บัดทีนี้ เราสิมักอิหยัง
เดี๋ยวคอยเรียนรักให้ครับ
อ๋อเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ นี่ครับ เข้าห้างแล้วครับ เสี่ยวมี่ เปิดเน็ตได้บ่
ได้อยู่บ่ ตอนนี้เราเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วนะครับ หาหม่องซื้อซิมเน็ตกัน เขาบ่ได้สมัครมาแต่อยู่ด่าน ให้พวกแม่ๆนะครับพวกอ้ายเพิ่น ไงโทรมา มึงเล่นอะไรบ้างแล้ว
นะ ช่างมัดผม
จังมัดผมอ่ะ
มีช็อกโกแลตรูป
ซันดี้เหรอ
แม่ไม่ใครต้องการเอาอีนี่บ่แม่
หัวใจด้วย
ตาสั่งหยัง
เบิ่งแม่
กันอยู่ซื่อ
เกาเหลาเฝอ
ๆยัง มันได้อยาก
เบิ่งมันได้แม่
เฝอบ่
ย่าย่าย่า
คันท่านได้กินเดี๋ยวจะพาไปกินอันนั้น จะพาไปกินอัน ข้าวเปียกอันกินรสเจ้ากินรส
กินโลดพะเนี่ยน่ะมันกินแล้วคาล่ำกิน
แล้วก็ล่ำกิน
กินยัง คือเขาสั่งคือสั่งหยัง
เอากินมีลูก เป็นเจ็บคอ
โอ้ยนี่ล่ะลูกนี่ล่ะอยากเห็น
ตาตา ฉันว่ามาหาย่าเด้อ
หายาไป
ฉันว่าเอานี่มาย่าเด้อ
แม่คอย
ไปกับไผเนี่ยปันให้เนี่ย
ตอนนี้เขาก็สิเดินทางไปประตูไส้นะครับพี่น้อง
ไปก่อน
เอิ้นเก็บค่าเยอะโลค่า
หาคนเอาไปก่อน
ไปข่าว
ค่าโดยสาร 47,000 นะครับเดี๋ยว
นั่นไปนั่งในยายเดียนเนี่ยเราบ่ได้
เดี๋ยวไปทะเบียนในแม่นเบิ่ง ล่อเรือล่อลิง 6395
ไปรถ
เอาแม่น
ขี่นี่
แม่น
ขี่รถไหน
รอเรือรอลิง
โอ้ยรถที่ถูกน้อยๆเนี่ยยัง
บ่แม่นน้อยๆเหลืองๆเด้อ
เอาเนี่ยมาคันใหม่อีกเหรอ
คันนี้คันนี้บัดนี้เขาขี่รถปิกอัพเด้อ
อ๋อขี่รถอันแท็กซี่ว่ะ
แท็กซี่แท็กซี่
อ๋อคันสีเขียว
ไม่ค่อยได้ขี่หลายคน
ได้สี่คน
บ่ล่ะ
ก็ได้
ได้หรอบ่เงินได้หรอ
อันนี้ไปก็ได้เนี่ยไอ้
นี่ไปนี่ก็ได้
แม่นอันนี้ก็ได้
ไปก่อนเลยเนี่ย
ไปสิไปก่อนแม่
อันนี้รถแท็กซี่ครับ
มามามาสิพาไปมา
ไปอันนี้รถ
ไปประตูไส้ครับไอ้
โอเคโอเค
เฮ้ย
นั่งหนาเลยคุณเบา
เจ้าสวัสดี
ไป
มาไหนมือเลยวะ
วัตมา ไอ้ถือว่าซ้ำไอ้นะ นี่โทรศัพท์นะครับตามนี้เลย
เอ้ามาที่เคยขี่น้ำเรา
บัว <laughs> บัวได้เกียมเราเดียวแหลกนะ ซื้ออุ่นค่ำเนาะ
เออ
อุ่นค่ำ
แอปลูก้า
แมนครับเนี่ย โลกาโลกาเนาะ
เออ แอปลูก้า
แอปแท็กซี่นะครับ ราคาค่าโดยสาร
40,000 กว่า
47,500 กีบครับ
เราเนี่ย3 โลแรกเลย
แมนครับ ไป
เออ3 โลแรก
เข้าไปใกล้มันก็ขี่ได้หลายคนนะครับเป็นราคาเหมาแล้ว มีหลายสิขี่ก๊อกก๊อกกันอยากได้บรรยากาศก็ขี่ก๊อกก๊อกอยากสะดวกสบายก็ขี่โลกานะครับ มีให้ขี่หลายทางเลือกนะครับ อยู่เวียงจันทน์นี่แล้วต้องมักหรือไหม
เราจะมาแอปไหน
แมนครับนี่สะดวกสบายเด้อพี่น้อง พวกหนึงมันขี่ก๊อกก๊อกไป
เออ
เป็นครับมันอยากได้บรรยากาศ
เออ
มันอยากได้บรรยากาศ
มันเอาเท่าไหร่พวกกอก
ก๊อกก๊อกน่าสิประมาณหมื่น 19,000นี่แหละครับ
ว่าคนละวะ
นะครับ
เขาไม่ได้ไล่เป็นคนละวะ
บอเด้เหมาคือกันเด้
เป็นเที่ยวเด้
ครับแมนแมน
เออต้องถามละเอียดเด้
ครับ
ต้องถามละเอียดว่ามันเป็นมันนี่มันรถเก๋งนี่เขาเป็นเที่ยว
ครับ
เที่ยวละ
เพราะว่ามันเป็นรถเก๋งกับแพงก็ทำธรรมดาละ
เออเพราะ3 โลแรกมันก็
แม่นบ่
3 โลแรก 40,000 ปลาย
อืม
แล้ววันนี้โลละ 10,000
อันนี้เป็น EV ป่ะครับเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าป่ะ
น้ำมัน
อืม
ส่วนหลายเดี๋ยวนี้เขาหันมาใช้เย็นไฟฟ้ามา
รถบริษัทใดขั้นสีฟ้าๆเนี่ย อันเดียวกัน
เวียด รถเวียด
เวียดนาม
เออรถเวียดนาม
อันอีกอันหนึงที่ผมเห็นคือแท็กซี่นี่ไหม
เออรถเวียดนาม
เป็นแอปนี่ป่ะคุณคนละแอป
อ๋อคนละแอปแอปเวียดต่างหาก
อ๋อ
วินฟัดซื้อมันวินฟัด ซื้อภาษาเวียดนะแซม
คันสีฟ้าๆเขียวๆดอก
มีปัญหาหลายเลยตอนนี้
อืมผมเห็นนั่นอยู่
เห็นเขาลงเฟซว่าชวนผู้แซ่ผู้สาวไป
ครับ
บ้านพักหมอน้องเทือพัก
ครับ
แอปจังไดผู้เขาเห็นกัน
อืม
แอปตัวนี้
เอาผมก็หัวตะล่องใส่ได้เนี่ยปกติผมก็ขี่แต่ก๊อกๆผมเลยอยากลองใส่แอป
มัน
เบิ่ง
มีส่วนลดได้นี่ตัวนี้นะ
บ่
เจ้าเริ่มแรกนี่
นี่ครับพี่น้องมี
บอกมันไล่เอาเงินมันนั่นไปเนี่ย
อืม
กิโลเมตรนาที
ละเอียดได้พี่น้องเนี่ย
เออนี่ไปเที่ยวใดซื้อใดผู้ใดจองซื้อจอง
มีบัตรประกันพร้อมเนี่ยนี่เลย
เออประกัน
ประกันนี่2,500กีบเนาะ
เออ
ค่าประกันนะครับพี่น้อง
ในวงเงินจากล้าน
แม่นมันเป็นมีประกันพร้อมเนี่ย คือ ก็ ชัวร์แล้วไปพี่น้อง เพิ่นเอาตามในแอปนั่นน่ะ
สอบบ่ได้เลย
แม่น เป็นเฮ็ดดี
นาทีมิเตอร์มันขึ้น
เฮ็ดดีครับเฮ็ดดีครับ
โลกว่า
ครับ นักท่องเที่ยวไทยก็แนะนำเลยนะครับพี่น้องนี่ โหลดแอปนี้มาใส่เนี่ย
แอปโลกา
โลคานี่พี่น้องนี่ โลคานี่ ประตูไส้
เครื่องลืมเครื่องหลงบ่น้ำรถ ทวงเอาคืนได้
เนี่ยครับมันดีข้อดีมันบางทีเขาก็ลืมเนาะ เขาก็รู้ ประตูใส่
ตาม GPS เลย
งานเห็นบ่ ไปเซ็นพุ่นก็ได้เนาะ อันนี้เพิ่นเรียกตาม GPS เลยเนาะ
13, Lane Zang Avenue, Vientiane, Chanthaburi, Vientiane Pref.
เวียนเทียน นะเห็นบ่พี่น้อง
In 500 meters,
ประตูไส้นะครับเป็น
keep left to Lane Zang Avenue.
แลนด์มาร์คสำคัญแห่งเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ประตูไส้
ผู้ใดมาเวียงบ่ได้ถ่ายรูปประตูไส้แล้ว
แม่นครับ ประตูไส้พระธาตุหลวง ธาตุหลวง
ประตูไส้นี่สี่ด้านนี่ประตูเหมือนกันหมด แบบเดียวกันเลยขึ้นไปข้างบนก็ได้เด้อ
มี เปิดแล้วเนาะ
เออเปิดแล้วขึ้นไปข้างบนไปถ่ายภาพเห็นวิวหมด
In 300 meters,
นครหลวงเวียงจันทน์
keep left. Then keep left.
นี่จอดนี่นะครับนี่ทีมงานอยู่นี่โอ้
นี่วะ
ครับ
เท่าไหร่ครับ40,000
เดี๋ยวสไลด์มันก่อน
47,000นี่เบิ้งพี่น้องเบิ้ง มันมีราคาบอกให้เบิ้งเลยนะ
สไลด์ออกกัน
เบิ้งเลยพี่น้องเบิ้งเลย
นี่
มันจะมีราคาบอกเลย
48,000
48,000นะ
47,500 48,000
48,000
เดี๋ยว
นี่พี่น้อง จะกิโลเหรอ
2-3 กิโล
จัง จักโลบ่ได้มัน
ก็ข้าว 2-3 กิโลเนาะ ครับถ้าเป็นบริการอย่างอื่นอาจสีแพงกว่านี้นะครับ
48,000เนาะ
โอ้ครับ
โอเค
สบายดี
เด้อโชคดีโชคดี
ครับ ถึงแล้วเป็นยังไงเป็นไง
มันปุ๊บจะหนีเอาไว้แล้วถึงแจกเงิน
เป็นไงเท่าไรเมื่อกี้นี่ครับ
20,000 กีบรวมกับวัสดุ
นั่นเห็นบ่ท่านนี่40,000
เจ้า40,000
เพราะว่ามันเป็นรถเก๋งเนี่ย มันเป็นรถเก๋งมีแอร์เนี่ย
40,000อันนั้น20,000บ่
ได้ไปยืนได้
ป่านนี้แหละไปสิเดี๋ยวโทรทัศน์
เอาดีตัวนี่ครับเป็นสถานที่สำคัญ แห่งนครหลวงเวียงจันทน์นะพี่น้อง ผู้ใดที่ไปถ่ายรูปก็มีใครอยากขึ้นไปเทิงบ่
ไปก่อน
เอาไอ้ถ่ายมึงนี่ก่อนไว้เห็นนี่เอา
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปเอา
เอามาถ่ายมาถ่าย ไปถ่ายรูปก่อน
ไปพุ่นนี่ห้องน้ำไป
ถ่ายรูปเร็ว
เอาลูกมา
3 2 1
ฮ่าพ่อใหญ่นะ
เดี๋ยวมึงเนี่ย
พ่อใหญ่นั่นที่ก็มัว เราเท่
เด้ออย่าได้หลุดขึ้นหลัง
เราเท่ก็มัวตลอดแล้วเราบอกยัวยาน้ำมัว
กางพวกนี้หลานกูเด้ เอามาจะถือให้
ไป ไปเอาผ้าอุ้มมาให้แม่ถือกล้อง ไป ให้คำทางผ้ายาไปเที่ยวเลย โทรศัพท์น้ำอายเนาะ
ผู้สำรองน้ำเอา
อยู่ตรงนี้
เอาไปมันเอาไม่อีกสองคน
ไทย
เอาให้ป้าให้ลูก
ไป
กอดกันเนี่ย
กอดกันเนี่ย
กัน
เออหักกัน
ใช่ว่ารักกันเนี่ยเอายิ้ม นี่ นี่
ไอ้แม่นไอ้แม่นไอ้แม่นไปถ่าย
ไปถ่ายไป
ไปถ่ายก็แม่ให้ทำทางถ่ายให้
อ่อนวะ
เออ
อุ้ยมีแต่คนรอ
นี่คนรอ
เว้า
เอาอีกเอาอีก
เอาเอื้อนาออกมาเอื้อนา
เอาอีก อันใช้ให้นายเขียวเนี่ย
เอากล้องจะถ่ายบ่
ได้
ให้นะเขียวเนี่ย
ถ่าย
ร่วมกับสักรูปก็ครับ
หมู
เอาหมูบ่รูปหมู
เอาไป
ไปท่าญี่ปุ่น
เออ
ไปไปไทย
ไอ้เอา ถ้าไปมันจะเป็นบ่
ไทยญี่ปุ่น
ให้มันก็ใส่
ไปขามไปก่อน
ไปรถไปก่อน
รถก่อน บ่ว่าดอกครับ
อ่ะกางห่มลูกกางห่มเอาลูก นี่ โอเค อันนี้ก็จะเป็นทีมงานเฮามานำกัน11ชีวิต
โอ้ยยายเดียนนี่ล่ะค่ะ
ปวดขึ้นคือเก่า
เพิ่นให้เพิ่นเปิดใช้บริการให้ขึ้นบ่นี่เพราะมันเป็นวันอาทิตย์
ผู้ใดอยากขึ้น
ขึ้นก็ต้องได้มา
เงินเพราะว่าผมเคยขึ้นไปแล้ว
โอ้ให้ขึ้นอยู่ ตอนนี้เราก็ฮอดประตูไส้แล้ว มีคนอยากขึ้นบ่ ขึ้นไหนขึ้นนะคะ
ไปแต่ยายก็บ่ขึ้นเด้
ใครอยากขึ้นก็ขึ้นเอา
ไอ้ขึ้นก็ขึ้น
เสียเงินจักบาท
หันบ่ไปถาม
เดี๋ยว
ถามราคาด้วยผัง
จับกล้องอุ้ยลูกจะไม่
ไปแล้ว
ตอนนี้เราเข้ามาใน ประตูไส้แล้วนะครับ ผมกับน้องผางไม่ได้ขึ้นไป <laughs> ท่านว่า บ่อยู่ซื่อๆขึ้นไปบ่ได้ย่างดูขนาดครับพี่น้องเพราะว่า ข้างบนมันอยู่สูงชันนะครับพี่น้อง แต่ว่าท่านว่ายันท่านว่าตกมันดิ่นดูก็เลย ว่าบ่ขึ้นไป ค่าขึ้นก็5,000 กีบนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมกับน้องผางก็เคยขึ้นไปแล้วนะครับ ไอเมียนนำทีมขึ้นไปนะครับบ้าวเกาหลี ป้ายรถนะอยู่ตรงแถวนี้นะครับพี่น้อง สิไป ว่าสิไปตลาดเช้านะครับ ไม่รู้ว่าสิไปได้บ่ ไปตลาดเช้า หาเพิ่นขึ้นมากก่อน หาเพิ่นลงมาจากคุณเนาะ แต่ว่าสิไป ธาตุหลวงนะครับธาตุหลวงเวียงจันทน์ ธาตุหลวงเวียงจันทน์ วันนี้บรรยากาศก็เย็นสบาย มื้อนี้ถือว่าคนบ่หลายนะครับบรรยากาศก็สีครึ้มๆแหน่ แดดบ่ค่อยออกนะครับฝนสิตก ก็ถือว่าเย็นสบาย เป็นไดลูก ม่วนบ่
ม่วนบ่ โอ้เมื่อยอีกแล้ว โอ
เอามาจักคนก่อนมื้อนี้11 เนาะ
้ มา 11ชีวิต
11 ชีวิตนะครับ
11 คน
ก็ทุเรศทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
แม่นเพราะว่า บางอันก็มันก็ บ่รู้บ่เคยมานะแต่เพิ่นบ่เคยมานะ
แม่นเพิ่นมันเอาพาสปอร์ตเพิ่นก็บ่ได้ผ่านบัตรผ่านแดน
แม่น
เอกสารสิ ค่อนข้าง ละเอียดกว่าอยู่ด่านนครพนมนะครับด่านเพราะว่าด่านนี้เป็นด่านใหญ่
แม่น เพราะว่า มารอบนี้ก็คือเพิ่นปรับปรุงใหม่หั้นนะ เพราะมาชุดก่อนนะเพิ่นแบบบ่อนเฮ็ดหยังบ่อนหยังก็
ต้องได้คัด ด่านไทยต้องได้คัดกรองนะครับพี่น้อง
แม่น
อันนี้ก็ได้ช้าจักหน่อย ช้าจักหน่อยก็น้องกันว่าแล้วว่า ผู้ปกครอง ต้องเอาผู้ปกครองมานำกับผมนี่ล่ะเพราะเพิ่นได้เช็กละเอียดนะครับพี่น้อง
จ้า จ๋า
ด่านนครพนมก็ ง่ายนะครับก็แล้วแต่ด่านแหละครับมีกฎระเบียบต่างกัน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้าก่อน
จากก่อน
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า เอาผ้าออกดีๆทำสวยๆสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า จ้า เก๋
แก้วคุณมีมาแล้วเด้เนาะ
มานี่แหละมาเวียงนี่แหละ กับเซ่
หายาๆนะครับพี่น้อง ท่านได้กินข้าวเปียกนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวค่อยกลับมาค่อยกิน บ่าย 3เดี๋ยวเราไป เบิ่งตลาดเช้า ก็ต้องพาไปแหล้ววะคันบ่ไป
หาเราจะกินก็ได้เมื่อกี้นี้มันอยู่ชั้นลุ่มนะข้าวเปียก
ครับ แม่น
เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นเทิงเราไปกิน ข้าวหมูกรอบตอนนี้เราก็ยังอยู่ประตูไส้ พากันถ่ายรูปบ่ทันแล้ว
ไป นี่บวกไอ้แม่นนี่ล่ะ ไปตลาดเช้านี่ บวกคันนี้ก็ได้นี่มันดีเพราะหลายคน เอาตลาดลาว
อันนี้ก็ได้ปะ
คันนี้หมดบ่
สองคันสองคัน
นี่เด็กคันนี้ก็ได้เพิ่นว่า
ขึ้นข้างหน้าก็ได้
ไปตลาดลาววางเสียง ไอ้สิไปตลาดลาว
คันนั้นเพิ่งไปขึ้นคันนั้นซุนี่คันทางขึ้นคันนี้ก็ได้เอาสองคันบ่
ไปครับ ประมาณ70,000กว่านี่แหละ 70,000กว่านี่ละไอ้เบิ่งเนี่ย 75,000แม่นบ่ไอ้ผมเบิ่งในแอปแล้ว 75มันบ่
72,000
เออ 72,000
สิให้75กันเลยหมูปฏิเสธ
อ๋อ 75กับ 75
ไว้ขึ้นรถ
ไปขึ้นรถ
ไปขึ้นรถแล้วว่ะ
ไว้ขึ้นรถเลยจ้ะ
เพื่อนขึ้นแน่
ไอ้ขึ้นไปเลย
เอาจากคนนี้ ตั้งกันแม่นบ่
แม่นแม่น
เอาทีมเดียวกันเหรอ
ได้บ่
สแกนจ่ายบ่
จ่ายเงินสดไอ้
จ่ายเงินสดเหรอ เราจ่ายเงินสด 75จ่ายเงินโอนนั้น 72
แม่นแม่น เดี๋ยวเบิ่งก่อนเพิ่นนี่เพิ่นไปก่อน พังได้บ่พัง ได้บ่ เดี๋ยว ได้บ่คันนี้เต็มเนาะไอ้สิไปขึ้นคันคุณก็ได้ พังขึ้นทางคุณได้บ่ ฮะ อันไหน บ่ได้บ่ได้บ่ไปแสนไปบ่ไป มัน 72หนึ่ง มัน 72,000หนึ่ง มัน 75,000หนึ่ง เออ ครับ